ครับกลับเข้ามาพบกับช่วง Catch Business นะครับเป็นช่วงที่นักธุรกิจหรือท่านที่ทำงานเกี่ยวกับด้านไอทีคงรอคอยกันไว้นะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ผมจะนำเทคโนโลยีเกี่ยวกับด้านธุรกิจนะครับมาอัปเดตข้อมูลนะครับว่ามีอะไรในช่วงนี้กำลังฮิตติดกระแสและก็เอาไปประยุกต์กับใช้กับองค์กรของท่านได้โดยจากกูรูของเราครับพี่โป้ของเราเองครับพี่โป้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณก๊อฟแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมครับผม
ครับผมพี่โป้ครับ
ครับ
สัปดาห์นี้ตอนที่6เนี่ยมีอะไรที่อยากเด็ดๆเป็นอะไรที่ไฮไลท์ของเราบ้างครับพี่วันนี้
ครับผม เพราะว่าเทคโนโลยีไม่เคยอยู่นิ่งครับก๊อฟวันนี้เนี่ยเรานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่
Mobile Office นะครับหรือบางท่านอาจจะบอกว่าเป็น Virtual Office นั่นเองครับ
ครับผมเป็น คำถามที่ผมเพิ่งโดนเพื่อนถามมาเพราะว่าเจ้าของกิจการที่เป็น
ฮะ
SME ขนาดเล็กเนี่ยในปัจจุบันนะครับมีเยอะมากคำถามว่า
ครับ
ในส่วนของมีบริษัทตัวเองเนี่ยอยากจะตั้งบริษัทแต่พนักงานเนี่ยอาจจะมีแค่1คน2คน
ฮะ ครับผม
แล้วแต่ว่าจะเชิญลูกค้ามาบางครั้งเนี่ยพื้นที่ถ้าเช่าออฟฟิศมาขนาดใหญ่ก็สิ้นเปลืองงบประมาณ
ใช่ครับ
อันนี้จะตอบโจทย์เลยงั้นก็มาลงลึกดีกว่าว่า Mobile Office ความหมายนิยามของจริงๆมันคืออะไรบ้าง
ครับ Mobile Office หรือ Virtual Office นะครับก็คือการทำงานออฟฟิศเนี่ยนอกสถานที่ถ้าสังเกตในยุคปัจจุบันอันนี้เป็นการต่อยอดของ
อ่าฮะ
BYOD ที่หลายเทปก่อนนู้นนะครับที่เราได้นำเสนอนะครับเป็นการต่อยอดกันก็คือว่าเมื่อเรามีอุปกรณ์แล้วเนี่ยเราไปสามารถทำงานที่ไหนก็ได้นะครับไปที่ร้านกาแฟนะครับล็อบบี้โรงแรมนะครับสนามบินหรือแม้กระทั่งนั่งในรถ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าฮะ
นะครับเราก็สามารถที่จะ คีย์ข้อมูลนะครับทำงาน เป็นลักษณะเป็น virtual office ได้เลยนะครับอันนี้
ครับผม ก็คือหมายความว่าตอนนี้เราสามารถใช้ก็เรียกทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime นะครับแล้วทำให้ลดข้อจำกัดของเวลา
ใช่ครับ ใช่ ถูกครับ ครับ
เพราะจริงๆต้องบอกว่าวันนี้สิ่งสำคัญผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะมองว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถช่วยอะไรเราบ้างแน่นอนครับเวลานะครับสำคัญที่สุดในการทำงานเพราะว่าถ้าเรามีเวลาเยอะกว่าคนอื่นเราก็ได้เปรียบกว่าคนอื่นแน่นอนในการทำงาน
ครับ อืม ครับ ฮะ ครับและ การเดินทางแต่ละครั้งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันแพงมากไง
อืม
ลิตรหนึ่งโหบางทีก็ถ้าเป็นแพงๆ95อย่างเงี้ยก็เกือบ50 บาทแล้วใช่ไหมฮะ ก็มันไม่ไหวหรอกเวลาเราขับรถไปแล้วรถติดอีกกรุงเทพ
ก็หงุดหงิดอีก
ครับ
ก็จริงๆบางครั้งเราเคยเจอนะครับปัญหาคือ ผมเองตัวผมเองเคยเป็นในส่วนของพนักงานด้วย
ครับผม
เวลาจะไปหาลูกค้าเองเนี่ยบางครั้งแต่นี่ต้องกลับมาเข้าออฟฟิศเพื่อ access
อืม
เพราะว่าฉันต้องโหลดเมลที่ออฟฟิศเท่านั้น
ครับ
กลายว่าฉันต้องเสียเวลาขับมาที่ออฟฟิศ
ครับ
ครึ่ง1ชั่วโมงกว่าจะออกหาลูกค้าอีก2ชั่วโมง
โอ้โหไม่มีเวลาแล้ว
นะ
สายแล้วอย่างนั้นครับ
สายแล้วกลับมาอีกต้องกลับมาอีกตอนก่อนจะกลับบ้านเพราะว่าต้องมาโหลดเมลอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ผมว่าหลายๆท่านคงเคยเจอนะครับ
ครับ สมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้เลยก็คือเราต้องมาตอกบัตรใช่ไหม
ใช่ ใช่
โหไปไหนก็ไม่ได้จะไป
เพราะต้องใช้ PC ถูกป่ะพี่เดสก์ท็อปอยู่ในตัวที่ออฟฟิศอย่างเดียวใช่ครับ
ใช่ครับ นะครับแต่วันนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่เป็น Mobile Office หรือ Virtual Office นะครับเมื่อก่อนเราได้ยินคำว่า work at home
ครับผม ใช่ใช่ครับพี่
การทำงานที่บ้านการทำงานที่ไหนก็ได้ work at home นะครับแต่จริงๆแล้วลึกๆกว่านั้นเนี่ย
อ่า
จะทำลักษณะแบบนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่อยู่ดีๆ คุณจะมีเดสก์ท็อปหรือโทษนะครับ คุณจะมีโน้ตบุ๊ก device ต่างๆ แล้วทำงานได้เลยไม่ใช่
อ่าฮะ
มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่ข้างในอีกเยอะพวกเทคโนโลยีที่มาเกี่ยวข้อง
อืม
ครับ
แล้วพี่โป้ครับ
ครับ
ถ้าเราพูดถึงเกริ่นนำขนาดนี้แล้วและเหตุผลสำคัญที่องค์กรธุรกิจเนี่ยเขาควรจะเปลี่ยนระบบของเขาเองมาใช้
อืม ครับ
Mobile Office เนี่ย
ครับ
ทำไมเขาถึงต้องทำแล้ว
ครับ
ต้องใช้ยังไงบ้างหรือยังไงครับขั้นตอน
ครับ เหตุผลสำคัญนะครับของการที่ทำลักษณะเป็น virtual office หรือว่า Office แบบเสมือนเนี่ยมันมี ปัจจัยหลาย ๆ ด้าน
ครับผม
อันดับแรกที่เราคุยกันไปก็คือเรื่องของการเดินทาง
อ่าฮะใช่ครับ
นะครับ เราเดินทางจากอย่างเช่นที่นี่ไปที่อาจจะใช้เวลา ตั้ง 2 ชั่วโมง
ครับผม
ทำให้ 1 เสีย productivity ละในแง่ของน้ำมันเวลาในการเดินทางแล้วไปถึงบางทีเนี่ยประชุมไม่ทันอีก
อ่าฮะ ครับผม
นะครับแล้วเรื่องของอุบัติเหตุรถติดพวกนี้ทำให้เราต้องเปลี่ยนละ
ใช่ครับ
ยังไม่นับรวมกับสถานที่วันนี้ตึกใหญ่ ๆ ในอาคารหลาย ๆ แห่งเนี่ย ค่าเช่าแพง
อืม
ค่าเช่าแพงมากตารางคิดเป็นตารางเมตร ตารางเมตรละ 40,000 บาทอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเรามี space เยอะ ๆ เราก็ต้องเสียเงินเยอะ แล้วพนักงานบางท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร นักการตลาด consulting พวกเนี้ย
ใช่ครับ
เราต้องออกไปทำงานข้างนอก
อ่าฮะต้องไปพบปะลูกค้า
แล้ว space ที่เหลือไว้มันเหลือไว้ทำไมถูกไหมครับก็คือฟรีไปเลย
อืม
พวกนี้กลายเป็นเสียเงินเป็น cost เราสู้ ขนาดย่อม space ให้มันน้อยลงดีกว่า
อ่าฮะประหยัดพื้นที่
ครับ ประหยัดพื้นที่
ก็คือเรียกว่าจะช่วยลดในส่วนของค่าใช้จ่ายได้ด้วย
ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วไอ้คำว่า Mobile Office เนี่ยนะครับ
ครับ
มีกี่แบบครับพี่
ครับ
คือใน solution ของคำว่า Mobile Office เนี่ย
ครับจริงๆแล้วต้องบอกงี้ฮะว่ามันเป็นรูปแบบเนี่ยมีลักษณะแบบ 2 แบบ
ครับผม
ในองค์กรที่เป็น virtual office ที่อยู่ในองค์กรเอง
ครับผม
กับ virtual office ที่อยู่นอกองค์กร ในองค์กรเนี่ยหมายความว่าที่บอกไปนะครับ
อืม
บางทีมีพนักงานหลายคนนะครับ เราสามารถที่จะเอาพื้นที่จุดหนึ่งเนี่ยเรามีแค่โต๊ะกลมๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีตัว สายแลนนะครับ หรือว่าเป็น
อืม
wireless นะครับ พนักงานไม่จำเป็นจะต้องมีแบบโต๊ะเก้าอี้แบบพร้อมทุก
ประจำตำแหน่งเลย
ใช่
อันนี้ก็
ใครเข้ามาทำงานก็ทำงานณจุดนั้นได้เลย ใครไม่มาเพื่อนมานั่งทำก็ทำได้นะครับ
อืม
นี่แบบที่ 1 คือเป็น virtual office ที่อยู่ในองค์กร
ครับผม
กับแบบที่ 2 คือ virtual office ที่อยู่นอกองค์กร เราไปทำงานที่ร้านกาแฟ
อ่า
นะฮะ คือเราไปทำงานที่ร้านกาแฟ เราสามารถที่จะขอ Wi-Fi นะครับ SSID มา
อือฮึ
Connect ต่อทำงานเข้าไปที่ออฟฟิศเรานะครับมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง
อือฮึ
นะครับ
แล้วตัวเทคโนโลยีพวกนี้ก็คือเป็นในเกี่ยวกับ
ครับ
เรื่องของซอฟต์แวร์ด้วยไหมครับหรือจริงๆก็คือสามารถใช้งานได้เลยปกติหรือจะแล้วก็เรื่องความปลอดภัยแหละครับพี่
ครับ ครับ ครับอุ้ยมีหลายอย่างนะครับ อย่างที่บอกไปไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ คุณจะสามารถองค์กรเนี่ยจะสามารถทำงานลักษณะเป็น
เปลี่ยนได้เลย
Virtual Office ได้เลย มันต้องมีเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่น ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีคำว่าเทคโนโลยีอย่างเช่น VPN นะครับเป็นคำศัพท์ใหม่อีกแล้วนะครับ
อืม ใช่
VPN นะฮะก็คือ Virtual Private Network
อืมฮะ
เราต้องสร้าง Virtual Private Network เนี่ยเพื่อให้พนักงานอย่างพวกเราเนี่ยที่ทำงานอยู่ข้างนอก เชื่อมต่อเข้ามาที่ออฟฟิศนะครับเสมือนหนึ่งว่าเป็น
อืม
เครือข่ายเดียวกัน
เป็นรหัสผ่านเข้าไปได้
เป็นรหัสผ่านครับ
มันไม่ก็อยู่ดีใครจะแบบขอเข้าไปจอยหน่อยได้ไหม
โอ้ไม่ได้อย่างนั้นครับ
อ่าฮะแล้วตัว VPN เนี่ยก็คือตัวนี้ก็คือจะมีซอฟต์แวร์เฉพาะถูกไหมครับพี่
ใช่ครับ
ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ในการจัดการเข้าไป
ครับ
access
ครับ
อ่าฮะแล้วก็นอกจาก VPN มีอื่นไหมครับ
ครับ ก็อย่างเช่นสมมุติถ้าเป็น Virtual Office ที่อยู่ในองค์กร
อ่าครับผม
จะต้องมี IP phone บางที่ คือ IP phone หมายความว่าอะไร
อืม
ก็หมายความว่าปกติแล้วเราจะใช้โทรศัพท์ทั่วไป
ครับพี่
มีเบอร์ต่อ อย่างเช่นเบอร์
อ่าฮะ
106 ต่อสุวัชชัย 102 ต่อคุณก๊อฟอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเราไปทำงานในห้องครัวล่ะ
เออใช่
เบอร์ต่อมันจะยังไง ถ้าเกิดโทรศัพท์มันดังจะทำไง
ย้ายโต๊ะถูกไหมครับคืออ่า
ต้องย้ายโต๊ะแต่จริงๆแล้วเราแค่ login เข้าไปที่เครื่องโทรศัพท์
อืม
ก็คือเครื่องโทรศัพท์ IP
กดรหัสใช่ไหมครับพี่อืม
กดรหัส ไอ้เบอร์ต่อมันก็วิ่งตามมาหาเรานะครับหรือแม้แต่กระทั่ง
อ่าฮะ
mobile device ก็คือมือถือ
ครับพี่
เราแค่ใส่โปรแกรมลงไปในมือถือของเรา เบอร์ต่อมันก็วิ่งเข้ามาในมือถือของก๊อฟได้เลย
อ๋อ
สมมุติโทรมา 02 111 1111 ยกตัวอย่างนะฮะ
ครับผม
แล้วต่อ 106 แทนที่จะไปดังที่เครื่อง แต่เราลงแอปพลิเคชันไว้ในมือถือแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
มันมาดังที่เครื่องเราเลย
อืม
นะครับเขาเรียก
มันก็สะดวกถูกไหมครับพี่
สะดวกเลย
ง่ายได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือ solution นี้ผมเห็นในส่วนของบริษัทขนาดใหญ่ที่เป็นในส่วนของข้ามต่างประเทศ
ครับ
ที่ใช้กันในการประชุมเหมือนครั้งที่แล้วเรา video conference ใช่ไหมครับว่าเวลาจะ
ครับ
video conference ทีแล้วก็โหลดเข้ามาได้เลยต่อตรงเลยเข้าในระบบ
ใช่ครับ
network ด้วย
ครับผม
นะครับเอาล่ะพี่ข้อดีและข้อจำกัด
ครับ
ของคำว่า Mobile Office
ครับ
มันมีอะไรที่เราต้องรู้ไหมครับว่าข้อดีมันคืออะไรและข้อจำกัดอะไรที่เราอาจจะไม่เหมาะกับตัวของคำว่า Mobile Office บ้าง
ครับ ข้อดีอย่างที่บอกไปประหยัดเวลาแน่นอนละ
ครับผม
เราไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ และรวดเร็วนะครับบางทีเราอยู่ไซต์งาน
อ่าฮะ ใช่ครับ อ่าฮะ
อย่างเช่นเราต้องไปคุมงาน
อ่าฮะอย่างเช่น
นะครับวิศวกรไปคุมงาน
ครับผม
อ้าว แล้วทีนี้ประชุมล่ะ หรือไม่ต้องส่งงานล่ะ
อืม
ต้องพิมพ์งาน เราก็สามารถที่จะเข้า webmail นะครับ access อีเมลได้เลย
อืม
ไม่ต้องไปถึงออฟฟิศ access อีเมล ประชุมก็ผ่านระบบ video conference
ครับผม
หรือจะปริ้นอันนี้ก็คงงงว่าจะปริ้นยังไงดี
อืม
เราก็ใช้ระบบ
ใช่
Cloud Print
อ่าที่ผมเคยได้ยินมาส่วนมาก
ก็ผ่านทาง Cloud ปริ้นไปเลยนะครับส่ง
ใช่แล้วก็ไปก็คือปริ้นปุ๊บแล้วไปส่งที่ออฟฟิศพนักงานรับเอาไปใช้ได้เลยอืม
ใช่ครับ ใช่ อันนี้ก็คือเป็นข้อดี
ใช่ครับ
นะครับ ส่วนข้อจำกัดเนี่ย คือสิ่งสำคัญเนี่ย การไม่ได้ทำงานร่วมกันเนี่ย มันเกิดเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ มนุษยสัมพันธ์มันอาจจะหายไป คือแต่ก่อนผมทำงานกับพวกเพื่อนๆ
อืม
เจอหน้ากันทุกวัน กินกาแฟกันตอนเช้า
อ่า
แต่ทีนี้เราทำงานคนเดียว พอเราทำงานคนเดียว การปฏิสัมพันธ์มันหายไปหมดไง
โอ้จะเครียดหรือเปล่า
ครับ แล้วบางคนเนี่ย นิดนึง คือแบบ ไม่มีความรับผิดชอบอันนี้ไม่ได้โทษใครหรืออะไรยังไงบางทีแบบขี้เกียจตื่นสายมาสายไปทำโอ้โหไม่อยากทำเสีย
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
productivity ไป
อ๋อ
ความรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญ
เจ้านายก็เลยต้องแบบว่าเกิด
ครับ
mobile office งั้น video call ก่อนเลย
ครับ ครับผม
9 โมงเช้าคุณอยู่ตรงไหน
ต้องมาเลยนะอย่างเงี้ย
mark จุดอะไรเงี้ยใช้ซอฟต์แวร์แบบ
ใช่
access ได้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้คุณอยู่จริงหรือเปล่า
ใช่ครับมันเป็นอย่างนั้น
อ่า ต่อมาอย่างหนึ่งครับพี่ในส่วนของการลงทุนแหละครับ
ครับ
การลงทุนเนี่ยมันรู้สึกว่าสูงไหม
ครับแต่ถ้าเกิดเรามองในแง่ของการลงทุนนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดถึงเทคโนโลยีต่างๆที่มาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น VPN
ครับผม
นะครับ Web Conference บ้าง Webmail บ้าง Cloud Print คือเรากำลังคิดว่าเฮ้ยเราต้องไปติดต่อแต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์หรือเปล่าจริงๆแล้วมันก็มีผู้ให้บริการที่เราเรียกกันว่าเป็นพวก
อ่าฮะ
SI นะครับ
อืม
System Integrator พวกนี้เขาจะคอยจัดสรรให้เราเลยว่า
ออกแบบระบบให้เลยถูกไหมครับพี่
ใช่เดี๋ยวเขาเป็นคนเลือกเองว่าเราเหมาะกับแบรนด์ไหนเหมาะกับเทคโนโลยีอะไรนะครับเพียงแต่เราหา
อืม
SI ที่เหมาะสมนะครับให้มาเป็นคนวางระบบให้เราทั้งหมดนะครับอันนี้เนี่ยจะทำให้เราง่ายขึ้นไง
อื ม อ่าฮะ
ครับ อันนี้ก็คือน่าจะมี SI หลายๆเจ้าที่อยากจะ พูดถึงด้วย
ครับผม
นะครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัวการคำว่า Mobile Office เนี่ย
ครับ
จำเป็นไหมที่ต้องเป็นบริษัทขนาดเล็กที่ผมบอกเปิดธุรกิจ SME เล็กๆ
ครับ
หรือบริษัทขนาดใหญ่
ครับ
มันเหมาะไหมหรือจริงๆอย่างที่บอกความปลอดภัยเรื่อง
ครับ
security เนี่ยมันตอบโจทย์เขาไหม
ครับ
ถ้าเกิดถ้ามองก็คือมันต้องเป็นองค์กรขนาดไหนบ้างครับพี่
ครับจริงๆแล้วการทำ Virtual Office เนี่ยมันอยู่ที่ปัจจัย3แบบ
ครับผม
นะครับเรื่องของคน
ครับผม
2เรื่องของกระบวนการแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะต้องเป็นขนาดใหญ่
ครับผม
1,000 คน
อ่าฮะ
ขนาดกลาง100คนหรือขนาดเล็กแค่ประมาณ 5-10 คนไม่ใช่เลยนะครับใครก็ทำได้เพียงแต่ว่าเขา
ไม่ได้จำกัดว่า
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าเรามีความพร้อมนะครับและเราต้องการจริงๆพนักงานมีเขาเรียกว่า Honor System คือความรับผิดชอบ ภูมิใจในตัวเองทำงานแบบด้วยตัวเองได้เนี่ย
อืม
กี่คนก็ทำได้นะครับ
คือไม่จำเป็นว่าฉันต้องเฮ้ยขนาดใหญ่เท่านั้นถึงจะควรจะลงทุน
ครับ ครับ
ไม่ได้บอกขนาดเล็กจะควรจะลงทุนมากกว่า
ครับ ใช่ครับ
คือจริงๆควรจะมองว่า องค์กรของเราตัวเองเนี่ยเหมาะหรือยังบุคลากรเราเหมาะหรือยังถูกไหมครับแล้วก็เม็ดการลงทุนเนี่ยก็คือคุ้มอยู่แล้วเพราะว่าประหยัดทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
เวลาแล้วก็มีข้ออ้างด้วยเพราะต้องบอกว่าประเทศไทยเป็นข้ออ้างครับเวลาผมไปหาลูกค้าพี่ครับรถติดครับ
ครับ โอ้โหประจำเลยเนาะอันนี้แบบเนี้ยครับ
อ่าฮะเขารถติดแต่ว่ารถติดเสร็จแล้วต่อมาพี่ครับผม access ไม่ได้ครับพอดีเมลเมลผมอยู่ที่ออฟฟิศอย่างเงี้ย
ครับ เดี๋ยวต่อไปปีหน้าพอมีการประมูล 4G นะพอมีการประมูลเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นแหละ
อืม
คุณจะอ้างไม่ได้เลย
โอ้แย่เลยงานนี้
นะครับ
งั้นต้องบอกว่าอย่าพึ่งอะไรกัน
ครับผม
เดี๋ยวผมค่อยๆปรับหน่อยนะอ่าฮะ
ได้ครับต้องปรับตัวก่อน
ครับผมก็สุดท้ายครับพี่โป้
ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดถึง Mobile Office แล้วเนี่ยโดยรวมแล้วแบรนด์ที่ติดติดหูบ้าง
ครับ
แบรนด์ที่ติดติดหูเกี่ยวกับ solution พวกนี้ล่ะ
ครับ
ถ้าแบบว่า มีท่านผู้ชมสนใจอยากจะเรียนรู้
ครับ
และอ่านข้อมูล
ครับ
เป็นแบรนด์ไหนบ้างครับพี่
ครับ ถ้าพูดถึงแบรนด์นะครับเราก็โฟกัสไปแต่ละเทคโนโลยีละกันนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำเรื่องของ
อ่าฮะเยี่ยม
VPN นะครับ VPN เนี่ยมันจะอิงอยู่บนตัวสวิตช์และเราเตอร์
ครับผม
network นะครับก็มีแบรนด์อุปกรณ์อย่างเช่น
อุปกรณ์
Cisco
อืมครับผมคุ้นหูเลย
นะครับ HP นะครับหรือไม่ก็มีอย่างเช่น
ครับผม
Allied Telesis
ครับผม
D-Link นะครับพวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมีตัว
อือฮึ
VPN อยู่ในตัวต้องคุยกับทางผู้ติดตั้งนะครับว่ามีซอฟต์แวร์ตัวไหนบ้าง
อ่า ก็เรียกว่าจริงๆถ้าเกิดเรามีในส่วนของตรงนี้เราสามารถเข้าไปได้ใช้ได้เลย
ครับ ใช่ครับ
ก็เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนก็ได้
ครับผม
แล้วก็ซอฟต์แวร์เกี่ยวกับการ manage จัดการก็อยู่ใน
ครับ
VPN ด้วย
เขา ก็จะมีให้นะครับคือเราซื้ออุปกรณ์พวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีซอฟต์แวร์ในการ
ครับผม
management จัดการนะครับ security ตัวนี้ต้องทำอย่างไรเขาจะวางให้หมดเลย
ครับผม อือฮึ
นะครับหรืออยากจะใช้ webmail อยากจะใช้ Cloud Storage นะครับเขาก็จะจัดการให้เรานะครับ
ครับผม
Cloud Storage เราก็ไปเลือกเอาว่าจะใช้
อืม
Google Microsoft หรือว่าแม้กระทั่ง Dropbox หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับลองเลือกใช้ดูนะครับ
ครับผม ก็เชื่อว่าท่านผู้ชมนะครับยังมีคำถามบางคำถามอยากรู้ลึกเข้าประเด็นนี้นะครับง่ายๆครับ
ครับ
ไปโพสที่ Facebook ครับ
ครับ
Windows IT Pro เลย
ครับผมก็เข้าไปที่ facebook.com/windowsitprothai นะครับก็ตอนนั้นเนี่ยผมจะเข้าไปตอบแล้วก็จะมีทีมกองบรรณาธิการนะครับสลับหมุนเวียนกันตอบข้อมูลนะครับ
เรียกว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับระบบองค์กร IT ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามได้และจริงๆก็ไปโพสเลยครับเดี๋ยวเราจะนำข้อมูลตรงนั้นมาอธิบายด้วย
ครับ ได้ครับ ใช่ครับผม
ในตอนของในช่วงของ Cat Business นะครับ
ครับ
วันนี้นะครับก็
ครับ
ผมว่าท่านผู้ชมหลายท่านก็คงได้รู้แล้วว่าเอ้ยฉันจะควรจะทำ
อืม
Mobile Office แล้ว
ใช่ครับ
นะครับแต่ก็ว่า ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับถ้าจะตั้งใจทำ Mobile Office อย่าลืมนะครับดูบุคลากรด้วย
ครับ
ว่า บุคลากรของท่านนั้นแอบหลับในเวลางานหรือเปล่า
กระบวนการด้วยแล้วก็เทคโนโลยีด้วยนะครับทั้ง3ปัจจัย
ครับผม แต่ข้อมูลดีๆวันนี้เรายังไม่หมดครับพี่โป้
ครับ
วันนี้เราจะมีช่วงอีกช่วงหนึ่งคือ Cat Social
อืม ครับ
ซึ่งพี่กับผมก็ต้องมากวดคลิปกันอีกแล้ว
ครับ
เตรียมพร้อมมาแล้วยังครับพี่
เตรียมพร้อมแล้วครับ
โอ้โห เราไม่ยอมแพ้ครับถ้าใครอยากจะรู้อยากจะสนุกกับเรานะครับไปดูช่วงสุดท้ายของเราครับ Cat Social ครับ
เตรียมพบกับรายการที่คุณผู้หญิงต้องดูและคุณผู้ชายควรรู้เพื่อไม่ตกเทรนด์ ใน Gossip Social รายการที่เป็นมากกว่าการบอกเล่าข่าวสารในโลกโซเชียล พร้อมจับทุกประเด็นร้อนในโลกโซเชียลมาอัปเดตให้คุณ เรื่องไหนอินและฟินเวอร์ในรอบสัปดาห์ใน In Trend พร้อมข้อมูลโปรโมชั่นดีๆ ที่ไม่ควรพลาด งานไหนลด แลก แจก แถม เรารายงานคุณก่อนใคร ถ้าคุณต้องการรู้ลึกรู้ทัน โลกโซเชียล แบบไม่ตกเทรนด์ต้อง Gossip Social คุณสามารถติดตามรายการได้ที่ช่อง Cat Channel ทุกวันอาทิตย์เวลา 12:30 น.ถึง 13 น.